คัดข่าวหุ้นวันนี้นะครับ ข่าวแรก BKI จะมีการเปลี่ยน หุ้นเป็นลักษณะ Holding Company นะครับ ที่ผ่านมานะครับกำไรของบริษัทเคยเจอปัญหาเรื่องโควิดเหมือนกัน แต่ตอนนี้บริหารจัดการได้แล้วนะครับกำไรในปี หกหก ใกล้เคียงเดิมแล้ว ถือว่าจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่ตัวธุรกิจเองยังดำเนินเรื่องของประกันภัยอยู่ แต่ว่าในเนื้อหาข่าวนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนนะครับรูปแบบของตัวบริษัทไปเป็น Holding Company เนื่องจากว่าข้อจำกัดของบริษัทเกี่ยวกับกลุ่มประกันภัยประกันวินาศภัย จะไม่สามารถไปลงทุนในธุรกิจอื่นที่นอกเหนือจากประกันได้นะครับ ก็เลยมีการต้องทำลักษณะเหมือนการแลกหุ้น เอ่อน่าจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณไตรมาสที่สองของปีหน้านะครับ ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครที่ถือ BKI อยู่ราคาหุ้นอยู่ประมาณสัก สามร้อยสิบสอง อ่ะเตรียมได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีการแลกหนึ่งต่อหนึ่ง อ่าคนที่ซื้อขายไม่ต้องเสียอะไรนะครับ แค่ต้องทำธุรกรรมแค่นั้นเอง จากนี้ต่อไปนะครับประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นธุรกิจที่ยังทำเกี่ยวเรื่องประกันอยู่ แต่ว่าอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกันหรือจะเป็นธุรกิจอื่นก็ได้นะครับที่ยังมีโอกาสในอนาคตของตัวธุรกิจ ปัจจุบันนะครับธุรกิจที่เป็นประกันภัยแล้วก็ไปทำในเรื่องของ Holding Company เบอร์แรกเลยนะครับที่ทำก็คือทิพยโฮลดิ้งเบอร์สองก็คือไทยวิวัฒน์แล้วก็เบอร์สามที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือ BKI ก็ตามๆกันไปนะครับก็มองว่าน่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีของทุกธุรกิจ ในขณะที่ตัวนี้ให้ปันผลอยู่ที่ สี่จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ากดซื้อวันนี้ สามร้อยสิบสอง บาท กดยากสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ ดูจากราคาหุ้นแล้ว <laughs> ซื้อขายยากอยู่พอสมควร แต่ว่าแนวโน้มนะครับก็จะเป็นลักษณะใกล้เคียงกันหมดนะครับก็คือเปลี่ยนไปในมุมมองของการลงทุนในตัวธุรกิจอื่นเพิ่มขึ้น ข่าวที่สองนะครับดูโฮม ก็บอกว่า ไตรมาสที่สามน่าจะกลับมาได้นะครับจากการฟื้นตัวของ same store sales growth นะครับที่ผ่านมาสังเกตนะครับกำไรในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเอ็ด ล้านเท่านั้นบางเจี๊ยบเลยนะครับจากกำไรประมาณสัก ร้อย สองร้อย ล้านเหลือแค่ สี่สิบ ล้านเท่านั้น ก็เป็นผลมาจากตัวรายได้ของบริษัทเนี่ยยังเห็นว่าดีอยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าเป็นการอัดยอดขายที่เพิ่มขึ้นในขณะที่ค่าใช้จ่ายเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็ตัวกำไรขั้นต้นนะครับปรับตัวลดลงเนื่องจากว่ามันมีการลักษณะเหมือนกับการ เทขายนะครับหรือพยายามลด stock สินค้านะครับก็ทำให้ตัวอัตรากำไรของบริษัทลดลงแต่ว่าในไตรมาสที่สามนะครับเขาก็มองว่าจะเห็นการฟื้นตัวกลับมาได้ของตัวกำไรบริษัท ในขณะที่ราคาหุ้นที่ผ่านมานะครับก็สังเกตว่ามีแนวโน้มไม่สู้ดีเท่าไหร่นักนะครับจากผลกระทบเรื่องของกำไรลดลงในไตรมาสที่สองนั่นแหละแต่ว่า นักลงทุนนะครับก็เริ่มมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นน่าจะอยู่ในจุดที่ต่ำสุดของตัวธุรกิจที่เคยเจอปัญหาแล้วนะครับแต่ถ้าหันไปดูในมุมของ พี อี เองนะครับก็ยังอยู่ใน พี อี ที่อยู่ในระดับสูง ก็สังเกตว่าจากตัวเลขนี้ก็ประมาณสักหนึ่งร้อยสิบสี่เท่านะครับใช่ครับแต่ถ้าเกิดเอากำไรตัวธุรกิจถ้าฟื้นกลับมาได้จริงๆนะผมลองกดตัวเลขแล้วก็อยู่ประมาณสักห้าสิบเท่าได้ก็ แหมมันก็ยังดูแอบสูงไปนิดนึงนะครับถ้าเทียบกับเพื่อนๆของตัว วัสดุก่อสร้างด้วยกันอย่างเช่น Home Pro พอเรามองพอเรามองที่ Home Pro เนี่ยเราจะเห็นว่าตัว Home Pro เองราคาหุ้นก็ปรับตัวลดลงเช่นกันนะครับหันไปดูราคาหุ้นตอนนี้ สิบสองบาทสามสิบซะแล้วนะครับถ้ามองจริงๆเนี่ยเห็นว่าราคาเนี่ยเริ่ม ปรับตัวต่ำลงมาจาก สิบสี่ ลงมาเหลือประมาณสัก สิบสองน่าจะหลุด สิบสอง ก็ได้นะครับช่วงเวลาที่ลงจาก สิบสอง จริงๆเนี่ยมันมีช่วงหนึ่งก็คือช่วงโควิด สิบเก้า นะครับก็เรียกว่าผลกระทบจากการ Bangkok Lockdown ก่อนหน้านี้นะครับถามว่าราคาต่ำกว่า สิบสอง มีไหมมีนะครับช่วงประมาณสักปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยก็เทียบเท่ากับประมาณสักปี หกศูนย์ หกหนึ่ง ห้าแปด ห้าเก้า อะไรแถวๆนั้นนะแต่ต้องเรียนให้ทราบก่อนนะครับประมาณช่วง หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาถ้าหากเราไปมองกำไรของธุรกิจเราจะเห็นว่ากำไรเก่าเนี่ยประมาณสัก สี่พัน ล้านแต่กำไรใหม่เนี่ยมันน่าจะเฉียดเฉียดประมาณสัก หกเจ็ดพัน ล้านนะครับหรือมากกว่าเดิมประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวฉะนั้นราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้นมาก็สะท้อนผลประกอบการของบริษัทอันนี้ถือว่าไม่แปลกนะครับแต่ที่ปัจจุบันที่ราคาปรับตัวลดลงก็เชื่อว่ามาจากผลกระทบจากความกังวลใจจากตลาดเซ็ตหรือภาพใหญ่นะครับที่มีการขายหุ้น บิ๊กแคปหรือหุ้นที่มีขนาดใหญ่พวกเซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยนะครับก็เลยทำให้ราคาหุ้นหลักๆเนี่ย ปรับตัวลงมาก็น่าจะเป็นโอกาสนะครับจากข่าวนี้เขาก็มองว่า โฮมโปรเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นกำไรเนี่ยปีหกปีหกหกนะครับที่ หกพันแปดร้อย กว่าล้านเติบโตประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มองว่าน่าจะเป็นกำไรที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องอ่ะใครเห็นว่าเป็นโอกาสก็ลองดูครับ พี อี อยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสองหนึ่ง เท่า มองจากมุม พี อี ก็ถือว่าต่ำกว่าค่าเฉลี่ยอยู่มากพอสมควร และถ้าเกิดมองจากมุมของเงินปันผลก็ถือว่าเงินปันผลสูงกว่าค่าเฉลี่ยด้วยเช่นกัน อย่างนี้มองได้มุมเดียวนะครับก็คือราคาเนี่ยมีความกังวลใจอยู่มากถ้าเทียบกับ performance ดีกว่า ที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปนะครับเรียกว่าเป็นภาพที่สวนทางกันเลยทีเดียว ข่าวต่อมานะครับก็ราชบุรีโฮลดิ้งนะครับเปิด ซี โอ ดี ที่เวียดนามโรงไฟฟ้าพลังงานลม ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด เมกะวัตต์ที่ผ่านมานะครับตัวบริษัทเองเนี่ยก็มีกำไรที่ดีอย่างต่อเนื่องแหละก็จะมีแค่ประมาณปี หกห้า มีขาดทุนประมาณ สองร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านนะครับก็มาจากค่าวงค่าไฟอะไรเงี้ยแต่ว่าก็กลับมาได้อย่างสวยงามอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็สังเกตว่าตัวเงินปันผลของบริษัทเองก็ ยังจ่ายอยู่ในจุดที่ค่อนข้างสูงนะครับประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆประกอบกับมีการตั้งธุรกิจใหม่นะครับก็คือโซล่าลอยน้ำด้วยถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทุนจดทะเบียนประมาณล้านหนึ่งครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ พี อี สิบเอ็ด เท่าแต่ว่าราคาหุ้นมีการปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็มาจากเรื่องความกังวลใจเรื่องค่าพลังงานต่างๆนะ ก็มีเพิ่มทุนมาด้วยก่อนหน้านี้แล้วก็ที่ผ่านมานะครับก็มีข่าวเรื่องของการอาจจะมีการปรับค่าไฟลงนะ แต่ว่าตัวบริษัทเองก็มีธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับโรงไฟฟ้าและไม่เกี่ยวข้องกับโรงไฟฟ้าด้วยนะครับพร้อมกับมี แหล่งเงินทุนมากพอที่จะเติบโตในอนาคตด้วยเอาว่าเงินยิวประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆกับ พี อี ประมาณ สิบเอ็ด เท่าก็จัดว่าอยู่ในกลุ่มหุ้นปันผลที่ดีได้แล้วเช่นกันนะครับ เอ็น เอ็น ซี แอล นะครับ ดีล partner ต่อยอดจีน ญี่ปุ่นนะครับย้ายฐาน demand ก็สำหรับ เอ็น เอ็น ซี แอล จริงๆเนี่ยกำไรของบริษัทส่วนใหญ่นะก็จะมาจากเรื่องของโรงไฟฟ้านะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือค่าบริการสาธารณูปโภค เขามีพื้นที่ในนิคมอุตสาหกรรมสองแห่งนะครับที่หนึ่งก็คือที่นวนครกับอีกที่หนึ่งก็คือที่ นครราชสีมาแต่ที่นครราชสีมาเนี่ยยังมีพื้นที่เหลือเยอะมากในขณะที่นวนครเนี่ยเต็มที่แล้วนะที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของการจัดการภายในนวนครมากกว่าแต่ว่าที่นครราชสีมานะมีการเตรียมความพร้อมหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของโรงไฟฟ้าที่ สามสิบ เมกะวัตต์กำลังจะ ซี โอ ดี ในต้นปี หกเจ็ด ที่ผ่านมา ขอไปต้นปี หกเจ็ด ที่กำลังจะถึงนี้ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญนะครับที่จะเป็นตัวเร่งให้กำไรของบริษัทเนี่ยดีขึ้นด้วยรวมถึงค่าไฟต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีการปรับฐานดีขึ้นด้วยรวมถึงค่า เอฟ ที นะครับแล้วก็ต้นทุนพลังงานที่เริ่มดีขึ้นแต่ว่าชะไหนเลยนะครับกลับมาดูราคาหุ้นเนี่ยตกมาตั้งแต่สองบาทกว่าๆนะครับจนตอนนี้เหลือประมาณสองบาทเหลือจันโลสุดก็ประมาณหนึ่งบาทเก้าสิบหก ก็มองอย่างนี้ครับมองในเรื่องของเงินปันผลก็ดูเป็นมุมมองที่ค่อนข้างคุ้มค่าอยู่พอสมควรนะ ด้วยเงินปันผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าจัดอยู่ในกลุ่มหุ้นที่จ่ายปันผลได้ดีหรือถ้ามองในมุมของ พี อี นะครับ พี อี ประมาณ สิบห้า เท่าก็อยู่ในค่าเฉลี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ว่ากำไรปีที่แล้วไม่สู้ดีนะถ้ากำไรปีนี้กลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีได้นะครับก็มองว่า พี อี ของบริษัทก็ปรับตัวลดลงได้อีกเยอะนะครับคงไม่ใช่ สิบห้า เท่านะจะเหลือประมาณ สิบสอง หรือ สิบสาม เท่าเท่านั้นเองประกอบกับเงินปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ มี partner ใหม่นะครับที่กำลังเปิดหน้าเข้ามาโดยเฉพาะช่วงต้นปี หกเจ็ด จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะฮะโดยเป็นลักษณะของการเข้ามากลุ่มจีนแล้วก็ญี่ปุ่นไม่ใช่อะไรครับก็คือรถยนต์ อี วี นั่นเองนะครับแล้วก็ความพร้อมด้านสาธารณูปโภคเรื่องของไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมอยู่แล้วฉะนั้นบริษัท มองเป้าว่าปีหน้าจะเป็นปีที่ดีของตัวบริษัทส่วนท่านมองว่าอย่างไรก็ น่าสนใจไหมลองติดตามแล้วกันปันผลดี พี อี ต่ำโอกาสการลงทุนมี ซันนะครับปั้นสินค้าใหม่ลำไยลอยแก้วบุกตลาดในประเทศสำหรับตัวซันซันสวีทเนี่ย ปกติเขาก็นำส่งเรื่องของข้าวโพดนะครับขายดีโดยเฉพาะกำไรปีนี้ ถือว่าดีมากนะครับถ้าเทียบกับปีที่แล้วเรียกว่ากำไรในสองไตรมาสที่ผ่านมาถึงแม้จะมีขาดทุนเรื่องของอนุพันธ์ไปบ้างนะครับแต่ว่าก็ถือว่ากำไรได้ดีโดยเฉพาะต้นทุนเรื่องของข้าวโพดเนี่ยถือว่าทำได้ดีแล้วก็ราคาขายเฉลี่ยเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็มีอีกสัดส่วนหนึ่งนะครับสัดส่วนไม่เยอะประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสัดส่วนของการขายสินค้าอาหารแปรรูปนะล่าสุดก็มีการนำเสนอข่าวว่าจะมีลำไยลำไยลอยแก้วก็ถือว่าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพด้วยนะครับมาพร้อมกับ ความต้องการในการซื้อสินค้าสาธารณูปโภคภายในประเทศที่เพิ่มขึ้นเขาก็บอกว่าเป็นตลาดที่สามารถที่จะเข้ามาแข่งขันได้เพราะว่าตัวธุรกิจเองเนี่ยทำในสินค้าเกษตรอยู่แล้วนะอนาคตเรื่องของการแปรรูปสินค้าต่างๆก็สามารถทำได้โดยจะมีการขยายโรงงานเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของตัวราคาหุ้นนะครับเรื่องของราคาหุ้นที่ผ่านมาก็สะท้อนเรื่องของความกังวลใจมากอยู่พอสมควรจากที่กำไรเพิ่มขึ้นก็ดีดไปได้ดีครับหลังจากนั้นก็มีการขายทำกำไรนะครับก็ราคาปรับตัวลงต่อเนื่องก็ทำให้วันนี้ พี อี ของบริษัทก็มาอยู่ในจุดที่ ลดลงมากอยู่พอสมควรมีการคาดการณ์กันนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีรายได้และก็กำไรเติบโตขึ้นอยู่บ้างนะครับอาจจะเป็นตัวเลขหลักเดียวไม่เหมือนก่อนหน้านี้ที่แบบโตจำนวนมากนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับเรื่องของราคาสินค้าวัตถุดิบต้นทุนการผลิตภาคการเกษตรต่างๆก็อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่อาจจะทำให้ต้นทุนบริษัทปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแต่แนวโน้มก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีโดยเฉพาะรายได้ในกลุ่มใหม่ที่จะมีมาร์จิ้นสูงกว่าเดิมนะ ข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวของบริษัทโคโคโค่นะเดินหน้าลงทุนกว่าสามร้อยกว่าล้านนะครับขยายกำลังผลิตรับออเดอร์ที่ทะลักเข้ามาจากการที่ตัวบริษัทเองนะครับเข้ามา ไอ พี โอ ในตลาดไม่นานนะครับก็มีข่าวดีเลยว่าจะมีออเดอร์ใหม่ที่จะเข้ามาจากทางฝั่งประเทศจีนนะครับจาก Good Farmer ซึ่งตัวบริษัทเองก็มีงบลงทุนไว้ประมาณสามร้อยแปดสิบสี่ล้านบาทจะเพิ่มกำลังผลิตจาก สองจุดหนึ่ง ประมาณ สองจุดหนึ่ง แสนตันต่อปีนะครับขึ้นมาเป็น สามจุดหนึ่ง แสนตันต่อปีก็เพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นตัวบริษัทเองก็มองว่าอาจจะมีโอกาสนะครับในการที่จะเติบโตต่อไปในอนาคตได้โดยเฉพาะผลการเติบโตของตัวกำไรและก็รายได้ ในอนาคตโดยเฉพาะความต้องการในสินค้าของมะพร้าวน้ำหอมในประเทศไทยนะครับตัวบริษัทเองเนี่ยเป็นบริษัทที่มีส่วนแบ่งในการตลาดส่งออกในประเทศจีนเนี่ยอยู่จำนวนมากแต่ว่าประเทศไทยเองส่งออกไปประเทศจีนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเขาก็มองว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญในการที่จะเปิดตลาดเพิ่มขึ้นในประเทศจีน ฉะนั้นสำหรับตัวบริษัทนี้ปัจจุบันเนี่ย พี อี ประมาณ สามสิบสาม เท่าแต่ถ้าเกิดตามคำนวณตามเป้านะครับของโบรกเกอร์ต่างๆที่ให้กำไรคาดการณ์มาเนี่ย พี อี อาจจะตกไปอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเท่าได้เลยนะครับพร้อมกับโอกาสในการเติบโตในอนาคตที่เพิ่มขึ้นด้วย ก็ใครสนใจบริษัทนี้ก็ติดตามนะครับ ต่อไปเป็น ไอ เอ็ม เอช นะครับ ไอ เอ็ม เอช เนี่ยเป็นโรงพยาบาลนะครับที่ผมลองดูแล้วกดตัวเลขดูนะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ กำไรของตัวบริษัทที่ผ่านมาในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ หกสิบหก ก็ต้องบอกว่าได้ปัจจัยบวกมาจากกำไรของช่วงโควิดที่ผ่านมา แต่ว่า ถ้าสังเกตจากตัว พี อี ของบริษัทนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจุดสองศูนย์ เท่า ที่กำไรประมาณทัก สามสิบหกจุดสองศูนย์ เท่าเนี่ยเป็นกำไรที่เกิดจาก เอ่อ เรียกว่า เป็นกำไรที่ลดลงแล้วกันจากช่วงโควิดที่ผ่านมา แต่ถ้าเทียบกำไรที่เกิดขึ้นในปีนี้ของ ไอ เอ็ม เอช นะครับก็ถือว่าทำได้ดีมาก แล้วมีโอกาสที่จะกดดัน พี อี ลงไปต่ำกว่า ยี่สิบ เท่าได้เลยนะครับ ฉะนั้นในโรงพยาบาลที่ พี อี ต่ำขนาดนี้ ก็ต้องบอกว่าเป็น พี อี ของโรงพยาบาลที่น่าสนใจมาก แต่ว่าตัวบริษัทเองมีแนวโน้มในการที่จะต้อง ลงทุนต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะในเขตของแบริ่ง ที่เป็นเขตกรุงเทพใต้นะครับ ซึ่งจะมี ประชาชนขนาดใหญ่เขาบอกว่าจะมีการรองรับ สิทธิประกันสังคมนะครับ สิทธิบัตรทองเพิ่มขึ้น มองว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นลักษณะของโรงพยาบาลที่มีขนาดเตียงมากกว่า ห้าร้อย เตียงในอนาคตได้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปี หกเจ็ด จะมีข่าวเรื่องของการซื้อกิจการหรือการลงทุนในโรงพยาบาลอื่นๆเพิ่มเติม แล้วก็มองว่าตัวโรงพยาบาลนะครับที่จะจัดตั้งใหม่น่าจะมีการแล้วเสร็จและเปิดให้สามารถ เข้าใช้กิจการได้ในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาจจะเป็นช่วงปลายปลายปีนะครับ ข่าวต่อไปนะครับ เอส ไอ เอส บี เข้าสู่วัฏจักรการเติบโตรอบใหม่ บล.กสิกรนะครับให้เป้าอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้าบาทยี่สิบหก สตางค์สำหรับตัว เอส ไอ เอส บี นะครับ ก็ มาออกงาน Opportunity Day นะครับกำไรเดิมของ เอส ไอ เอส บี นะครับก็จะเห็นเกตว่ากำไรไตรมาสที่หนึ่งไตรมาสที่สองดีมากนะครับก็มาจากการขึ้นราคานะครับการขึ้นราคาค่าเทอมค่าเล่าเรียนอะไรต่างๆแล้วก็มีการขยายตัวโรงเรียนเพิ่มเติมด้วยเขาก็มองว่าจากตัวเลขที่เขาตั้งไว้ประมาณสัก สามพันเจ็ดร้อย นะครับก็ขอเปลี่ยนอัพเป้าใหม่ในปีหกหกเป็นนักเรียนจำนวน สี่พันหนึ่งร้อย คนแล้วก็มองเป้าไปในปีประมาณสักปีหกแปดน่าจะเห็นการเติบโตเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมากนะครับอาจจะเลยประมาณ ห้าพัน คนขึ้นไปนะครับก็ในบทวิเคราะห์นะครับเขามองว่ามีความต้องการใน โรงเรียนนานาชาติมากยิ่งขึ้นหรือมีอุปสงค์มากขึ้นในขณะที่ ลักษณะของตัวโรงเรียนนานาชาติเองนะครับก็สามารถที่จะขยายไปในตามหัวเมืองเขตจังหวัดสำคัญสำคัญนะครับที่อาจจะมีการเพิ่มจำนวนผู้เรียนได้แล้วก็อาจจะมีกลยุทธ์นะพิเศษที่เขาพูดไว้ในเนื้อหาข่าวก็คือก็จะมีการลดราคาให้ด้วยในเบื้องต้นนะสำหรับ โรงเรียนใหม่ๆที่กำลังจะเปิดให้บริการนะครับฉะนั้นสำหรับตัวนี้จริงๆเนี่ยถ้าไปย้อนดู พี อี นะครับท่านจะเห็นว่า พี อี อยู่ประมาณห้าสิบกว่าเท่าไม่เคยถูกเลยนะฉะนั้นความหมายก็คือตัวนักลงทุนเองก็มีความต้องการที่จะลงทุนและคาดหวังได้กับตัวลักษณะธุรกิจประเภทนี้ถ้าหากท่านสนใจจริงๆนะอาจจะต้องมองไปในแนวโน้มอนาคตจริงๆว่าเอ้ยยังมีความต้องการจริงตามเหมือนกับที่นักวิเคราะห์น่ะได้มีการวิเคราะห์ไว้หรือไม่ตัวธุรกิจนี้เอ่อเป็นตัวธุรกิจที่สามารถเติบโตในเชิงของตัวเลขจำนวนนักเรียนได้มากขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็เอ่อเรื่องของราคาเนี่ยเป็นที่ยอมรับแล้วก็สามารถปรับราคาขึ้นได้อย่างต่อเนื่องด้วย หรือไม่อย่างไรนะครับก็ถือว่าเป็นความคาดหวังในระยะยาวเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้ พี อี ค่อนข้างสูงนะครับฉะนั้นก็มุ่งหวังการเติบโตอย่างต่อเนื่องต้องมีภาพชัดเจนอยู่บ้าง ถ้าเกิดตัวเลขมัน drop กว่านี้ไปเนี่ยโอกาสที่นักลงทุนจะหมดความคาดหวังนะครับหรือว่า มีความกังวลใจก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เอ่อ เจ เอ็ม ที นะครับโบกชี้กำไรครึ่งปีหลังปีหกแจ่มรับยอดหนี้เก็บนะครับเด่นขึ้นก็แนะนำเป้าค่อนข้างสูงเหมือนกันราคาล่าสุดที่ สี่สิบเจ็ด บาทนะครับในขณะที่เป้าของตัวกำไรบริษัทเองก็เห็นภาพการเติบโตได้ปีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีการซื้อหนี้เพิ่มขึ้นด้วยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรียกว่าเป็นเบอร์ใหญ่อันดับแรกของผมไม่รู้ว่าเป็นเบอร์หนึ่งหรือเปล่านะแต่แต่น่าจะใช่นะครับ รายได้ของบริษัทเนี่ยปัจจุบันนะครับจะเห็นว่าเอ่ออยู่ที่ประมาณสัก สองพัน สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย นะครับแล้วก็มีโอกาสแตะเกิน สี่พันห้าร้อย ล้านในปีนี้ในขณะที่กำไรก็เติบโตต่อเนื่องด้วยเช่นกันแต่ว่าในส่วนของราคาหุ้นที่ผ่านมาในช่วงกรอบเวลา หก เดือนนะครับท่านสังเกตว่าราคาหุ้นเนี่ยลงไปแตะข้างล่างประมาณสักสามสิบต้นๆแล้วก็ เด้งกลับมาทันทีที่สี่สิบกว่าบาทก็เป็นผลมาจากการที่ตัวบริษัทเองเนี่ยสามารถ มั่นใจได้นะว่าจะเห็นภาพการเติบโตในอนาคตมีภาพความชัดเจนและกันที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนักลงทุนต่างๆก็มีความมั่นอกมั่นใจซึ่งในกระแสเดียวกันนะครับ เจ เอ็ม ที ชัยโยเนี่ยผมลองไปสำรวจดูแล้วนะครับบริษัทนั้นเองก็มีการซื้อหุ้น ขออภัยครับมีการซื้อหนี้เข้าไปอีกมากพอสมควรเช่นกันในปัจจุบันนะครับปริมาณหนี้ภาคครัวเรือนนะครับแล้วก็หนี้เสียที่เกิดขึ้นก็จะมีการทยอยนะครับออกมาประมูลขายทอดตลาดอย่างต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นโอกาสของบริษัทกลุ่มนี้นะครับที่จะสามารถเก็บหนี้แล้วก็ไปในช่วงเศรษฐกิจดีอะไรก็แล้วแต่นะครับก็สามารถติดตามทวงถามแล้วก็น่าจะเห็น performance นะครับที่ดีขึ้นในอนาคตของตัวกลุ่มธุรกิจนี้ด้วยเช่นกันก็ยังเห็นภาพการเติบโตได้อีกอย่างต่อเนื่องนะครับก็สมแล้วนะครับที่บริษัทกลุ่มนี้จะมี พี อี ระดับสูงก็เช็คเช่นเดียวกันกับอีกหลายๆบริษัทที่ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้านักลงทุนสามารถคาดการณ์ว่าจะสามารถเติบโตได้ในอนาคตในระยะเวลาประมาณสักสองปีสามปีสี่ปีเนี่ยโอกาสที่ พี อี จะอยู่ประมาณสักสามสิบเท่าหรือสี่สิบเท่าเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากแต่ก็อย่าพลาดแล้วกันถ้าพลาดขึ้นมาหรือทำอะไรให้นักลงทุนรู้สึกไม่สบายใจก็อาจจะเห็นราคากลับตัวลงได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นของ เจ เอ็ม ที ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าจะมีการ spin off หุ้นแจมเข้ามาในตลาดนะครับก็จะสังเกตว่าราคาหุ้นก็ตกลงมายาวเลยทีเดียวนะประกอบกับหุ้นในกลุ่มของ เจมาร์ท เป็นกระแสขึ้นมาในช่วงเวลานั้นก็โดนหางเลขไปด้วยนะครับก็ประกอบกันเข้าไปแต่ราคาหุ้นก็เริ่มฟื้นกลับขึ้นมาแล้วเหมือนกัน อันนี้ถ้าเกิดย้อนกลับไปดู พี อี ก่อนหน้านี้หน่อยนะครับสำหรับตัว เจ เอ็ม ที พี อี ก็ไม่ธรรมดานะ เจ็ดสิบห้าสิบ เท่านะครับฉะนั้นอย่าให้นักลงทุนกังวลเลยทีเดียวนะครับเรื่องจะน่ากลัวมากๆเลย ก็ขอบคุณมากสำหรับรายการคัดหุ้นวันนี้จบแค่นี้แหละครับขอบคุณครับ นี่ <laughs> เราอย่าลืมเรื่องนี้ส่งหัวใจ